เอี้ยนลู่จื้อเดินคอตกเข้ามาในตำหนักมองเจ้าซาลาเปาตัวน้อยที่เดินออกมาจากห้องนอนพร้อมกับองครักษ์หลี่ จากนั้นก็หลุบตาลงมองของเหลวเหลืองๆที่ไหลลงมาตามขาเล็กๆทั้งสองข้างอีกด้วย อ๋องน้อยน่าจะท้องเสียพะยะค่ะองครักษ์หลี่เอ่ยด้วยรอยยิ้มแห้งๆอือเหลวขนาดนี้ไม่ท้องเสียสิแปลกเอี้ยนลู่จื้อปรับอารมณ์ไม่ถูกเลยจริงๆจากนั้นก็ตะโกนสั่งนางกำนัลออกไปว่า ไปเอายาแก้ท้องเสียมาเร็วเข้าส่วนเจ้าก็พาอ๋องน้อยไปอาบน้ำเลย กระหม่อมคิดว่าน่าจะปรับร่างกายไม่ทันพะยะค่ะเมื่อวานเห็นนางกำนัลบอกว่ากินไปเยอะอยู่องครักษ์หลี่กล่าวไปตามที่เขาสังเกตเห็น ที่ผ่านมาคงจะเลี้ยงอย่างอดอดยากยากหัวโตตัวเล็กพุงป่องเอี้ยนลู่จื้อว่าพลางส่ายหน้าไปด้วย กล่าวจบแล้วนั้นเขาก็ทิ้งตัวลงไปนั่งบนตักก่อนที่จะกรีดร้องออกมา พังพรเหลืองผู้นั้นบ้าไปแล้วหรือถึงส่งเปิ่นหวางไปแต่งงานกับปีศาจอัปลักษณ์นั้นได้ แต่งงานหรือพะยะค่ะที่กงกงเท่านำราชโองการมาก็คือเรื่องงานอภิเษกสมรสให้พระองค์สมรสกับผู้ใดหรือพะยะค่ะองครักษ์หลี่เอ่ยถามด้วยความตกใจไม่แพ้กัน ดีแล้วมิใช่เรื่องเจ้าซาลาเปาน้อยของเปิ่นหวางแต่ความซวยนั้นดันตกมาที่เปิ่นหวางเสียแทนอยากจะบ้าตาย นี่อาหลีบุรุษหล่อเหลารูปงามดุจเซียนสวรรค์เยี่ยงเปิ่นหวางมันเหมาะสมแล้วหรือที่จะมีภรรยาเป็นปีศาจอัปลักษณ์แบบนั้นได้ เอี้ยนลู่จื้อไวๆออกมาอีก จากนั้นก็ทำสีหน้าคล้ายจะร้องไห้หันไปมองเอี้ยนจูเหยียนที่เดินจูงมือนางกำนัลเข้าไปล้างตัวก่อนที่จะรำพันออกมาว่า นี่คงจะเป็นแผนการจำกัดเปิ่นหวางทิ้งเป็นแน่ องครักษ์หลี่ที่คิดแบบนั้นก็ส่ายหน้าช้าๆแล้วกล่าวเสียงเข้มขึ้น กระหม่อมคิดว่าแดนใต้นั้นอาจจะปลอดภัยมากกว่าอยู่เมืองหลวงทั้งท่านอ๋องกับอ๋องน้อยจะได้อยู่ไกลๆเรื่องการเมืองในราชวงศ์พะยะค่ะ เอี้ยนลู่จื้อที่ทำหน้าสีหน้ากระซิกซิกคล้ายกับคนร้องไห้นั้นก็กล่าวเสียงเบาในคอว่า พอไปถึงเมืองไห่จริงแม่ทัพเฟิงผู้นั้นคงได้ฆ่าเปิ่นหวางทิ้งเป็นแน่หนีเสือปจระเข้ชัดๆต้องหาวิธีหนีแทนพะยะค่ะจัดฉากให้พระองค์หายไปหน้าระหว่างการเดินทางจะเป็นการดีองครักษ์หลี่ออกความคิดเห็น อาจเป็นความคิดที่ดีเอี้ยนลู่จื้อเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง จะว่าไปอยู่ที่วังหลวงก็อันตรายทุกฝีก้าวไม่ต่างอะไรจากการไปเมืองไห่จริงเหตุใดถึงไม่หลบหนีไปอยู่ที่อื่นแทน ถึงอย่างไรแล้วนั้นสมบัติของตำหนักจินเย่ก็มีมากพอที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ เมื่อเห็นทางออกก็กล่าวกับองครักษ์หลี่ไปว่าอาหลี่พวกเราจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันอิสระดังนกขุนเขา ส่วนเอี้ยนจูเหยียนที่ถูกจับอาบน้ำขัดตัวเปลี่ยนใส่ชุดอ๋องน้อยสมฐานะแล้วก็ได้วิ่งออกมาด้วยท่าทางสดชื่นก่อนที่จะเปลี่ยนท่าเป็นกอดอกวิ่งไปหลบอยู่หลังองครักษ์หลี่ทันทีเมื่อเสด็จพ่อของเขานั้นเอ่ยขึ้นมาว่าประเดี๋ยวจะท้องเสียอีก
มาดื่มยาก่อน
อาจู มาไม่เอาเอี้ยนจูเหยียนเถียงกลับใช้มือจับลงไปที่อาภรณ์ขององครักษ์หลี่จากนั้นก็ยื่นหน้าออกไปกล่าวว่าอาจูไม่ดื่มมันขมๆนะ เอี้ยนลู่จื้อนึกว่าเจ้าซาลาเป้าน้อยนี้พูดไม่เก่งเสียอีกพอปรับตัวได้แล้วนั้นก็พูดคล่องเชียวนะ เขารีตาลงก่อนที่จะกล่าวแทนตัวเองออกไปว่าพ่อสั่งให้เจ้าดื่มอยากอือไหลเปื้อนรถขาเหมือนเมื่อเช้าหรือ ก็อาจูไม่ชอบจูจูว่ามันขมเอี้ยนจูเหยียนยึดมั่นด้วยใบหน้าที่เชิดขึ้น องครักษ์ที่เห็นการวางท่าของเด็กน้อยก็หลุดขำออกมาทันทีแล้วกล่าวออกไปว่า ลูกไม้ตกไม่ไกลต้นพะยะค่ะ อาหลี่นี่เจ้าเข้าข้างอาจูรึเอี้ยนลู่จื้อตวาดเสียงดัง ในมือของเขาถือถ้วยยาจนสั่นไหวคล้ายจะหกก่อนที่จะทำหน้าดุแล้วกล่าวออกไปใหม่ว่าอาจูเจ้าอยากเป็นซาลาเปาเน่าอือลาดใช่หรือไม่ เอี้ยนจูเหยียนมุมปากคว่ำลงเล็กน้อยดวงตาแดงก่ำสั่นไหวที่ถูกผู้เป็นพ่อดุเสียงดังอีกทั้งองครักษ์หลี่ยังก้มหน้าลงมากล่าวกับเขาอีกว่า อ๋องน้อยพะยะค่ะถึงยาจะขมไปบ้างแต่ดีกว่าต้องอือลาด จะจูจูดื่มก็ได้เมื่อไม่ดื้อแพ่งจนเกินไปก็กลายเป็นความน่ารักที่กำลังพอเหมาะ เด็กน้อยเดินช้าๆทำหน้าเศร้าๆให้ดูน่าสงสารไปหาผู้เป็นพ่อจากนั้นก็เอ่ยเสียงเบา จูยอมดื่มแล้วป้าไม่ดุนะ เปิ่นหวางไม่ดุเอี้ยนลู่จื้อว่าจากนั้นก็ก้มหน้าลงค่อยๆป้อนยาใส่ปากให้เจ้าซาลาเปาน้อยดื่ม ถ้าเขาไม่ดื่มยานี้อาจจะทำให้ท้องเสียขึ้นมาอีกจะไม่สบายเป็นไข้เอาได้ เมื่อดื่มยาหมดแล้วนั้นเอี้ยนจูเหยียนก็กล่าวเสียงหลงออกมาว่า ขมจุดๆเลยนะ หวานเป็นลมขมเป็นยายื่นหน้ามาดีๆเปิ่นหวางจะเช็ดปากให้เอี้ยนลู่จื้อว่า องครักษ์หลี่ที่เห็นท่าทางเอาใจใส่ดูแลของท่านอ๋องก็หลุดยิ้มออกมาถึงแม้ว่าชายหนุ่มนั้นจะดูเป็นคนไม่สนโลก และไม่เอาไหนที่ทุกๆคนว่ากระนั้นแล้วเขารู้ดีว่าท่านอ๋องผู้นี้เป็นคนอ่อนโยนมากแค่ไหน เอี้ยนจูเหยียนที่ถูกเช็ดปากแล้วนั้นก็ยิ้มกว้างออกมาอย่างน่ารักน่าชัง เอี้ยนลู่จื้อมองรอยยิ้มของเด็กน้อยราวกับถูกสะกดเอาไว้มันช่างคล้ายกับใครบางคนที่เขารักเหลือเกินแต่น่าเสียที่ใครคนนั้นได้จากเขาไปในที่ที่แสนไกลแล้วเหลือของต่างหน้าเอาไว้ก็คือเจ้าเด็กน้อยคนนี้ เฮ้อเปิ่นหวางจะปกป้องเจ้าให้ดีที่สุด เขาเองก็ไม่รู้ว่าจะทำหน้าที่พ่อได้ดีมากแค่ไหนและก็ไม่สัญญาว่ามันจะดีตลอดชีวิตแต่เขาจะทำให้สุดความสามารถที่ตัวเองมีเท่านั้น หลายวันผ่านไป ถึงแม้ว่าเอี้ยนลู่จื้อจะกลายเป็นพ่อคนไปแล้วนั้นกิจวัตรของเขานั้นก็ยังคงเหมือนเดิมที่ต่างออกไปคือมือซ้ายจูงมือเจ้าซาลาเปาเปาน้อยไปหอพนันเพื่อไปตีไก่ชุดใหม่ที่ถูกส่งเข้ามา นั่นเด็กน้อยที่ไหนพะยะค่ะผู้ดูแลเอ่ยถาม อ๋องน้อยแห่งตำหนักจินเย่เอี้ยนลู่จื้อตอบด้วยใบหน้าที่เชิดขึ้นจากนั้นก็ยังกล่าวอีกว่าดูสิใบหน้าหล่อๆของเขานั้นได้เปิ่นหวางมาทุกส่วน ผู้แลหอการพนันฝืนยิ้มแห้งๆออกมาแล้วกล่าวรับว่าวันนี้จะมาเล่นตีไก่หรือพะยะค่ะจะดีหรือที่พาอ๋องน้อยมาด้วย ดีสิพวกเจ้าจะได้เห็นว่าเปิ่นหวังนั้นเป็นบิดาที่ดีมากแค่ไหนเอี้ยนลู่จื้อกล่าวด้วยใบหน้าภาคภูมิใจยิ่ง ผู้ดูแลทำหน้ายิ้มแย่ๆก่อนที่จะหลุบตาลงไปมองอ๋องน้อยพลางคิดในใจไปด้วยว่าคงจะโตขึ้นมาเสียคนอย่างอ๋องจื้อเป็นแน่ กระนั้นก็เป็นเรื่องดีสำหรับหอการพนันของเขามากขึ้นไปอีกสถานที่แห่งนี้ยินดีต้อนรับคนไม่เอาไหนเป็นลูกค้าคนสำคัญอยู่แล้ว เอี้ยนลู่จื้อหรี่ตาเล็กน้อยใยจะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรกับเขาก่อนที่จะยกพัดขึ้นมาปิดหน้าเอาไว้หันไปกระซิบกับองครักษ์หลี่ว่า เจ้าได้เอาของว่างมาให้อาจูด้วยหรือไม่ ติดมาด้วยพยาค่ะพร้อมกับหมอนผ้าห่มองครักษ์หลี่ตอบด้วยรอยยิ้ม การกระทำที่ดูเหมือนคิดน้อยของเอี้ยนลู่จื้อเป็นข่าวลือน่าอับอายไปทั่วเมืองหลวงนอกจากเขาจะมั่วโลกีกับนางโลมจนได้บุตรชายมาแล้วคนหนึ่งก็ยังพาเด็กน้อยเข้าหอพนันบางวันไปนั่งดูนางรำที่โรงเตี๊ยมอีกด้วย พ่อเป็นสุนัขลูกที่ออกมาก็คงมิวายเป็นสุนัขไปด้วยนี่คือคำด่าทอที่มีต่อตัวเขาทั้งสิ้นจนเข้าไปถึงกระการฮองเฮาในที่สุดพระองค์จึงให้ขันทีไปเรียกให้เอี้ยนลู่จื้อเข้าเฝ้า เอี้ยนลู่จื้อหลุดยิ้มออกมาอย่างดีใจผ่านมาสามปีได้แล้วกระมังที่ไม่ได้เจอพบหน้ากันเลยสักครั้งเดียว วันนี้เขาแต่งกายอย่างเต็มยศยืนอยู่หน้าคันฉ่องมองภาพสะท้อนตัวเองที่ฉีกยิ้มอยู่หน้ากระจกก่อนที่จะก้มหน้าลงไปกล่าวกับเจ้าซาลาเปาที่นั่งเล่นลูกคิดด้านข้างว่า วันนี้เปิ่นหวางจะได้เข้าเฝ้าเสด็จย่าของเจ้าแล้วเพราะนางไม่ยอมพบเปิ่นหวาง เจ้าซาลาเปาน้อยเงยหน้าขึ้นมาเอียงคอด้วยความสงสัยในเรื่องที่ท่านพ่อกล่าวก่อนที่จะตอบรับด้วยตาใสๆว่า ออ่างออ่างไมยมก เมื่อครู่นี้เจ้าว่าอันไหนอเอี้ยนลู่จื้อกล่าวด้วยความประหลาดใจ
ก่อนที่จะก้มหน้าลงไปเคาะก้มหน้า
ก่อนที่จะนิ้วบนปลายจมูกเล็กๆนั้นแล้วบอกกับเด็กน้อยไปว่า พะยะค่ะหรือขอรับมิใช่ออแบบนั้นคือไม่สุภาพ และดูเหมือนว่าเอี้ยนจูเหยียนนั้นจะเข้าใจสิ่งที่พูดเด็กน้อยจึงกล่าวด้วยคำง่ายๆก่อนว่า ขอฮับ แบบนั้นก็ได้เอี้ยนลู่จื้อว่าก่อนที่จะหันไปมององครักษ์หลี่แล้วกล่าวว่า ไปกับเปิ่นหวางเปิ่นหวางมีเจ้าไปด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ กระหม่อมจะติดตามท่านอ๋องไปทุกที่พะยะค่ะองครักษ์หลี่กล่าว เอี้ยนลู่จื้อก้มลงไปลูบหัวลูกชายอีกครั้งก่อนที่จะเดินนำออกมาด้านนอก ตำหนักของเขานั้นอยู่ห่างไกลจากตำหนักของคนอื่นๆในวังหลวงข้างนอกดูทรุดโทรมและสกปรกกระนั้นก็เป็นที่หลบภัยชั้นดีที่ทำให้เขาอุ่นใจที่สุดในเมืองหลวงแห่งนี้ เกี้ยวอ๋องของเขาในวังหลวงไม่มีหรอกเทียบชั้นขันทีชั้นสูงยังไม่ได้ ทำได้แค่เดินไปเข้าเฝ้าฮองเฮาที่ตำหนักของพระนางเท่านั้นเพราะรถม้าถูกห้ามใช้ในส่วนวังหลังนั้นนั่นเอง เมื่อครั้งเดินไปถึงตำหนักของฮองเฮาบรรยากาศโดยรอบนั้นเย็นยะเยือกรายล้อมไปด้วยกุ้ยเหมยที่พลีบานสีแดงสดด้านในเงียบสงบจุดกำยานส่งกลิ่นหอมคลักคลุ้งไปทั่ว เชิญทางนี้เพคะท่านอ๋องจื้อ เอี้ยนลู่จื้อกับองครักษ์หลี่เดินตามหลังนางกำนันเข้าไปห้องโถงด้านหลังก่อนที่จะทำการคำนับสตรีที่นั่งอยู่หลังม่านไม้ไผ่เป็นฉากกั้นพรางตาเอาไว้ให้มองเห็นแค่ลางๆเท่านั้น สบายดีหรือไม่พะยะค่ะกินอิ่มนอนหลับดีหรือเปล่าเอี้ยนลู่จื้อลืมเอ่ยถามออกไป อ๋องจื้อสุรเสียงหลังม่านได้ดังขึ้น พะยะค่ะเสด็จแม่เอี้ยนลู่จื้อกล่าวรับในทันทีสีหน้าของเขานั้นดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นผู้เป็นแม่สุขสบายดีทุกอย่าง ได้ข่าวมาว่าที่ตำหนักจินเยเว่มีเด็กน้อยหรือฮองเฮาตรัสถาม เอี้ยนลู่จื้อนิ่งงันไปนึกถึงคำกล่าวของพี่ชายที่ตายไปแล้วก็เงยหน้าขึ้นไปยิ้มแล้วตอบกลับไปว่า พะยะค่ะเป็นลูกชายกระหม่อมเอง พออภิเษกสมรสแล้วนั้นก็อย่าไม่เที่ยวหอคมแดงอีกฮองเฮาตรัสด้วยน้ำเสียงเนิบช้าแบบเดิม องครักษ์หลี่ฮองเฮาตรัสเรียกขาน พะยะค่ะองครักษ์หลี่ตอบรับเสียงดังทันที อ๋องจื้อไปแดนใต้เราอยากให้เจ้าช่วยดูแลเขาทีที่นั่นเป็นเมืองเถื่อนระหว่างการเดินทางก็อันตรายไปด้วยสัตว์ร้ายและโจรป่า ดีไม่ดีแม่ทัพเฟิงอาจจะไม่รับราชโองการฮ่องเต้อ้างว่าราชโองการไปไม่ถึงมีสิ่งหนึ่งที่เราอยากให้เจ้ารักษาด้วยชีวิตนั่นคือราชโองการของอ๋องจื้อที่วางเอาไว้บนโต๊ะด้านหลังฮองเฮาตรัสยาวด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียดขึ้นมาทันตาเห็น องครักษ์หลี่เดินไปหยิบราชโองการขึ้นมาดูเขาไม่ทันที่จะเอ่ยอะไรอ๋องจื้อก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า ราชโองการวันก่อนที่กงกงเฒ่าไม่ได้ทิ้งเอาไว้ให้กระหม่อมพะยะค่ะ ให้เจ้าไปก่อนก็ทำหายอีกสิ่งนี้มีค่ามามากกว่าม้วนกระดาษมันจะเป็นดั่งยันคุ้มครองเจ้าจนกว่าจะไปถึงแม่ทัพเฟิงแม้กระทั่งนางเองก็ไม่สามารถขัดได้หรือทำอะไรเจ้าได้ฮองเฮาตอบ กระหม่อมจะเก็บรักษาราชโองการนี้ด้วยชีวิตจะพาอ๋องจื้อไปส่งถึงท่านแม่ทัพเฟิงให้ปลอดภัยองครักษ์หลี่กล่าวอย่างหนักแน่นกับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย เอี้ยนลู่จื้อหันไปมองราชโองการในมือของอาหลี่พลางคิดไปด้วยว่า สภาพของเขานั้นไม่มีความน่านับถือหรือดูเอาไหนแม้แต่น้อยนิดแม้กระทั่งราชโองการก็ไม่สามารถเก็บรักษาเอาไว้ให้ตัวเองได้ จากนั้นก็ก้มหน้าลงส่งสายตาให้องครักษ์หลี่ถอยหลังออกไปก่อนเพราะเขามีหนึ่งเรื่องสำคัญที่จะถามผู้เป็นแม่ด้วยปากของตัวเองว่า เสด็จแม่พะยะค่ะเรื่องจริงหรือที่พระองค์ทรยศเสด็จพ่อ หญิงสาวที่นั่งอยู่หลังม่านเงียบเสียงลงแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของนางก็แทบไม่ได้ยินก่อนที่จะตอบลูกชายไปว่า ความจริงนั้นเราไม่เคยรักเสด็จพ่อของเจ้าเลย เอี้ยนลู่จื้อกลืนน้ำลายลงคอดวงตาคมคายของเขานั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดังมากว่า ตำแหน่งฮองเฮาคงคุ้มค่ากับชีวิตเสด็จพ่อกับองค์ชายใหญ่แล้วเช่นนั้นกระหม่อมทูลรา เขากล่าวจบก็ลุกขึ้นมาโดยไม่ได้สนใจหญิงสาวที่นั่งอยู่หลังม่านว่านางจะรู้สึกอย่างไรกับคำกล่าวของเขานี้อีก ที่ผ่านมาเขาตกอยู่ในความทุกข์ไม่รู้เลยว่าสิ่งไหนคือผิดหรือถูก อันไหนเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งพอมาได้เห็นได้ยินกับตัวเองถึงได้รู้ว่าทุกอย่างที่เขาลือกันนั้นคือความจริงทุกประการ ว่าเสด็จแม่ทรยศวางยาพิษเสด็จพ่อที่เป็นองค์รัชทายาทลำดับที่หนึ่งเพื่อให้พังพรเหลืองที่เขารักเหมือนพ่อคนที่สองขึ้นมาเป็นฮ่องเต้แทน มิหนำซ้ำพี่ชายของเขาก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนพาพระชายาเอกหนีแต่เขาก็ไม่รอดชีวิต ส่วนเขาที่รอดชีวิตมาได้นั้นเพราะความไม่เอาไหนของตัวเองมันช่างน่าตลกยิ่งนัก และแล้ววันเดินทางไปยังเมืองไหจิงก็ได้มาถึงอ๋องจื้อที่ไม่เคยได้รับเกียรติใดๆของเขานั้นทุกคนแต่งกายด้วยชุดมงคลสีแดงทั้งหมดดูยิ่งใหญ่สมฐานะท่านอ๋อง
ในขบวนอภิเษกวันนี้ก็ได้รับ
แม้กระทั่งม้าก็ผูกคอมันด้วยผ้าสีแดงในเกี้ยวเต็มไปด้วยสินสมรสมากมายให้สมเกียรติเทพสงครามและยังรายล้อมไปด้วยเหล่าทหารที่ค่อยอารักขาถึงห้าสิบคน เขาเป็นสิ่งของบรรณาการไม่มีเกียรติของบุรุษหลงเหลือให้ภาคภูมิใจได้อีกเป็นเพียงสิ่งของที่มอบให้ผู้ชนะศึกทำความดีต่อบ้านเมือง เพราะต้องใช้ชีวิตอย่างคนขี้แพ้และขี้ขลาดมาตลอด มันก็เหมาะสมยิ่งแล้วกับสิ่งที่เขาจะได้รับ บ้าหรือเปล่าที่จะให้เปิ่นหวังใส่ชุดเจ้าบ่าวไปเลยเอี้ยนลู่จื้อตะโกนเสียงดังลั่นใส่กงกงเท่าที่ยืนนิ่งๆด้วยใบหน้าคนไร้ความรู้สึก เป็นธรรมเนียมพะยะค่ะชุดเจ้าบ่าวของท่านอ๋องมีให้สับเปลี่ยนจนกว่าจะไปถึงเมืองไหจริง ชายแก่กล่าวพร้อมกับหันไปมองด้านข้างบ่งบอกว่านั่นคือหีบเสื้อผ้าที่เขาเตรียมเอาไว้อย่างครบครันแล้วและยังกล่าวออกมาต่ออีกว่า ฮองเฮาทรงเมตตาพระองค์มากอย่าทำให้พระองค์ต้องเสียพระทัยเลยพะยะค่ะไปผูกมิตรกับตระกูลเฟิงเพื่อความสงบของแคว้นในอนาคตนี่คือภารกิจอันใหญ่หลวงแล้ว เอี้ยนลู่จื้อกล่าวไม่ออกเลยจริงๆทุกคนรู้กันดีว่าเขาคือหมากที่ใช้แล้วทิ้งจะเป็นจะตายหาได้สนใจไม่ เหมือนส่งส่งไปทำให้แม่ทัพเฟิงผู้นั้นพอใจได้ก็ดีไปแต่ถ้านางไม่พอใจก็ไม่เป็นไรค่อยจัดหาสิ่งใหม่ไปให้นางแทน เอี้ยนลู่จื้อทำสีหน้าไม่พอใจก็จริงแต่ก็ไม่ดื้อแพ่งขัดขืนออกไปอีก เวลานี้เขาอยากที่จะออกจากเมืองหลวงให้จบๆไปแล้วหาทางหลีกหนีไปอยู่ที่อื่นกับเจ้าซาลาเปาเปาน้อยของเขาแทน ทำตามที่ฮองเฮาตรัสแล้วพระองค์ก็อยู่อย่างปลอดภัยพะยะค่ะกงกงเท่าไม่ลืมที่จะเน้นย้ำเรื่องนี้อีกครั้ง เอี้ยนลู่จื้อที่ได้ยินแบบนั้นทั้งสีหน้าและแววตาของเขาก็เปลี่ยนไปแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นยะเยือกลงมาหลายส่วนว่า ฝากไปบอกว่าพระองค์ด้วยว่าจงมีความสุขให้มากที่สุด นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่เขาจะกล่าวถึงสตรีที่ทรยศครอบครัวตัวเองทำลายสามีทำลายลูกได้ลงอย่างเลือดเย็นจะไม่มีคำสาปแช่งใดๆจะมีแต่เพียงคำอวยพรสุดท้ายเท่านั้น เมื่อกล่าวจบเขาก็เดินไปอุ้มเจ้าซาลาเปาเปาน้อยขึ้นมาแล้วกล่าวกับเด็กน้อยว่าการเดินทางไปแดนใต้อาจจะต้องเหนื่อยหนาหน่อยเปิ่นหวางอยากให้เจ้าช่วยอดทนสักนิด องครักษ์หลี่หันไปมองทางตำหนักของฮองเฮาใช้มือลูบลงไปบนหน้าอกของตัวเองก่อนที่จะก้มหัวลงเล็กน้อยแทนคำลาและคำขอบคุณทั้งหมดถึงจะออกเดินทางได้ ขบวนอภิเษกสมรสอันยาวเหยียดได้มุ่งตรงออกจากประตูวังหลวงชาวบ้านชาวเมืองต่างออกมายนความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้แล้วพากันลือไปทั่วว่าเอี้ยนลู่จื้อนั้นหาได้เหมาะสมที่จะเป็นสามีของเทพสงครามไม่ เขาไม่มีความดีส่วนไหนเลยที่จะควรค่าแก่นาง มีดีอย่างเดียวคือรูปโฉมอันงดงาม แต่มันก็ไม่ได้มีค่ามากพอในสายตาของผู้คนขนาดนั้น เพราะความงามนั้นหากปราศจากคุณประโยชน์อื่นใดก็หาได้มีความหมายที่เชิดชูได้ยืนยงไม่สุดท้ายก็ไม่อาจหนีความเสื่อมโทรมที่แก่ชราได้ คำปรารภนี้ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาคิดว่าแม่ทัพเฟิงนั้นหาได้เหมาะสมกับตนเลยสักนิดเดียว เมื่อองค์ประกอบภายในตัวคนนั้นต่างกันรู้หรือไม่ว่ามันสามารถส่งผลให้มุมมองความคิดของคนผู้นั้นมีความตื้นเขินหรือลึกล้ำหนึ่งในองค์ประกอบที่ว่านั้นคือประสบการณ์ดูเหมือนว่าโลกของเอี้ยนลู่จื้อกำลังจะเปิดกว้างขึ้นแล้วหาใช่แค่วังหลวงและเมืองหลวงที่เขาใช้ชีวิตมาตั้งแต่เกิดอีกต่อไปไม่ การเดินทางเริ่มต้นไปได้ไม่เท่าไรนักชีวิตพ่อลูกหนึ่งก็ค่อนข้างลำบากเอาการดูเหมือนว่าอาจูจะเมารถม้าเสียแล้วเด็กน้อยร้องไห้ผะอืดผะอมอ้วกใส่ตัวเองอย่างน่าสงสารอีกด้วย อายาอาจู เอี้ยนลู่จื้ออุทานออกมาพร้อมกับลูบหลังให้เจ้าตัวเล็กไปก่อนแล้วเงยหน้าขึ้นไปกล่าวกับนางกำนัลของเขาว่า เช็ดตัวเปลี่ยนชุดให้เขาประเดี๋ยวเปิ่นหวางจะพาอ๋องน้อยออกไปนั่งม้าด้านนอกด้วยตัวเอง ว่าจบก็ถอนลมหายใจออกมาเฮือกใหญ่การหนีเอาตัวรอดครานี้คงจะต้องทุลักทุเลเอาการไม่รู้ว่าจะไปรอดได้ถึงแค่ไหน ชีวิตเปิ่นหวางช่างรันทดนัก ต่อมาทั้งสองนั่งอยู่บนม้าสีน้ำตาลและดูเหมือนว่าเอี้ยนจูเหยียนจะเคยนั่งม้าเป็นครั้งแรก ในใจของเขานี้มีความรู้สึกกลัวอยู่มากก็จริง แต่เมื่อสัมผัสได้แล้วว่ามันไม่อันตรายอะไรก็รู้สึกชอบใจเป็นอย่างมากและยังขยับเท้าตีเข้าตัวม้าเลียนแบบองครักษ์หลี่พร้อมกับส่งเสียงร้อง หยาหยาไปด้วยความสนุกสนาน ความสดใสนี้ทำให้เอี้ยนลู่จื้อหลุดยิ้มออกมาก้มหน้าลงมองใบหน้าเล็กๆที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วคิดว่านี่คงเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้สึกภูมิใจได้ตั้งแต่เกิดมาเลยก็ว่าได้ ไม่เคยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่เคยได้รับหน้าที่อันสำคัญและไม่เคยจะต้องรับผิดชอบอะไรอีกด้วยในชีวิต ใช้ชีวิตเอาตัวรอดไปวันเที่ยวเล่นให้สนุกเพียงเท่านั้นกับสมบัติมากมายเพื่อทำหน้าที่เป็นพ่อที่ดีก็ได้นะเอี้ยนลู่จื้อหันไปกล่าวกับองครักษ์ที่ควบมาอยู่ด้านข้าง
ที่เปิ่นหวังอาจจะเกิดมาที่ได้รับ
กระหม่อมก็คิดเช่นนั้นพะยะค่ะองครักษ์หลี่กล่าวรับด้วยรอยยิ้ม เขาก้มหน้าลงไปมองอ๋องน้อยที่สนุกสนานกำลังเบิกบานเป็นอย่างมากพลางครุ่นคิดไปด้วยว่าแผนการที่วางเอาไว้นั้นจะสำเร็จลุล่วงดีหรือไม่หรือมันจะราบรื่นดีเปล่า และถ้าหากไม่เขากับท่านอ๋องจะหาทางออกที่ดีกว่านี้ได้ไหมในหัวเต็มไปด้วยความคิดมากมายเพราะทุกอย่างนั้นถูกพนันด้วยชีวิตคน